สวัสดีค่ะ มาพบมาเจอ Pitha in Sweden วันนี้นำเสนอก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะทุกคน ผักเราก็มี โอ้ย กลืนน้ำลายหน่อย ผักแพว ผักชีใบเลื่อย ใบผักคาวตอง ผักคาวตองแล้วนะ ไปร้านไทยมานะทุกคน สะระแหน่ กะหล่ำปีทุกคนจ๋า มา ก่อนจะกินข้าวผักก็ได้กดแชร์ กด ติดตาม Pitha in Sweden ด้วยนะคะ ไม่ใช่กดพีตานะ กดติดตาม Pitha in Sweden ด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ สุดหูวุ่นวายจังเลย ไม่ได้จัดร้านดีๆ เนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยว น้ำอืดหมดแล้วค่ะทุกคน ขอโคเลโคเลหน่อยนะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน 1 นาทีผ่านไปไม่ได้อะไรขึ้นมาก็กินดีกว่า น้ำแห้งทุกคนเจ้าขา น้ำไม่ท่วมเลยแถวสวีเดน โอ้ my god แม่เจ้า เดี๋ยวค่อยไปเนี่ย วันนี้มาแบบชิวๆ ชัวร์ๆ ไม่แต่งตัวอะไรนะทุกคนจ๋า มันมีทุกคลิปก็บอกไปทุกคลิปแล้วนะทุกคนเนาะ <laughs> อาจจะหน้าดำหน้าแดงหน่อยนะทุกคนเนาะ ไม่ได้มานี่นะคะ อากาศมันเดี๋ยวร้อนๆ หนาวๆ แล้วแต่อารมณ์ของเขานั่นแหละ หน้าดำหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็ปะ เอาติดอ่างแล้ว ปะแป้งอันนั้นเนาะ ไป พี่น้องพากินดีกว่านะทุกคนนะ โอ้ แคบหมูเราอยู่ไหน อยู่นู่นเนาะ นี่ค่ะ เราก็โคเลหน่อยเนาะ 2 นาทีแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยทุกคน น้ำแห้งค่ะทุกคนนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำแห้งค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวน้ำน้อยไปหน่อย เส้นเยอะ กินหมดหรือเปล่า ถ้าไม่หมดก็ไม่ว่ากันเนาะ เนี่ยทุกคน โอ้ย จ้องคำใหญ่เลย มีแต่พริกทั้งนั้นเลยเนี่ย กินแล้วนะคะ ว้าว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  อร่อยอยู่ หมูเป็นแผ่นใหญ่เลย เป็นก้อนเลย อยากกินผักคาวตอง มีผักแพรวด้วยนะทุกคน กะปิ จะแก่ไปนะ ผักเยอะๆ อร่อย ยกกระบังทุกคนเจ้าค่ะ สามีดูทีวี ผักแพวเหี่ยวหมดแล้วทุกคน เอาไปซ้ำก็ออกนะทุกคนนะ แต่ว่าเราจะย้ายบ้านแล้ว ไม่มีที่ปลูก แซ่บ ผักคาวตอง ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าผักเคตอง ภาษาไทยจะเรียกว่าผักคาวตอง อร่อย มิ้นท์ สะระแหน่ ผักชีใบเลื่อยด้วยทุกคน แซ่บ สามีดูกีฬาอยู่ในห้องนอน ผักแพวเผ็ดทุกคน แต่ก็อยากกิน ทำซุปหน่อไม้ของทางเหนือ ตำใส่น้ำปู ลมแรงข้างนอกทุกคนเจ้าขา แบนส่ำไหล่ ไม่มีที่เกาะจมูก จมูกตรงโคนจะเล็กมากเลยทุกคน มาใหญ่ตรงปลาย เนี่ย ตรงนี้จะเล็ก หอมผักคาวตองกับผักแพว ผักแพวที่บ้านเรียกผักไผ่ ผักไผ่ ผักแพว ผักไผ่หอมหล่น ผักไผ่ ผักแพว ผักไผ่ ผักแคตอง หอมด่วน ภาษาเหนือ ออกไปทางไทยใหญ่นู่นทุกคน ก๋วยเตี๋ยวน้ำแห้ง พีตาลองตั้งกล้องนอนนะทุกคนเนาะ ตั้งกล้อง ไม่ได้นอน แนวตั้ง ทุกคนจ๋า คลิปก๋วยเตี๋ยวหมูกินกับผัก ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ จาก Pitha in Sweden ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนๆ หลังบ้านนะคะ สวัสดี